และนี่ก็คือแคชเชียร์ไซส์มินิ ในกล่องจะมีทั้งหมด 23 ชิ้น เป็นแคชเชียร์ขนาดไซส์พกพา เด็กๆสามารถเอาออกไปเล่นนอกบ้านได้สบายเลย ในกล่องก็จะมีแคชเชียร์ มีเงิน มีอาหาร มีผักผลไม้ และมีที่คิดตังค์ให้ มีตะกร้าให้ด้วยนะ ในกล่องจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย
Toyreview
ว้าว ของเต็มเลย เรามาแกะกันเลยดีกว่า และนี่ก็คือของทั้งหมดในกล่อง มีที่คิดตังค์ด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ไว้แปะของเล่นต่างๆ อันนี้เราก็จะมาพับเป็นสินค้าไว้ตั้งโชว์ในร้าน มาเริ่มประกอบกันเลย แถแด้ เสร็จแล้วแคชเชียร์มินิของเรา มาเปิดดูข้างในกันเลย จะมีอะไรบ้างนะ ว้าว มาจัดร้านกันดีกว่า เสร็จแล้วจ้า ซุปเปอร์มาร์เก็ตของเรา พร้อมเปิดร้านแล้ว สวัสดีค่ะ ร้านเปิดแล้วค่ะ รับอะไรดีคะคุณลูกค้า อันนี้คือซุปนะคะ เอาไหมคะ
เอาครับ
เอาซุป1อันนะคะ ติด รับผักผลไม้ไปทานกับซุปด้วยไหมคะ มีทั้ง corn ข้าวโพด แครอท กะหล่ำปี แล้วก็บรอกโคลี มี tomato กับปาปริก้าด้วยนะคะ รับอะไรดีคะ หยิบเลย
เอา tomato หนึ่งอันครับ
โอเคครับ ได้เลยครับ ชั่งน้ำหนักก่อนนะ ติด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  ตึ๊ด เรียบร้อยค่ะ tomato เรียบร้อยแล้วค่ะ
เอาแครอทหนึ่งอัน
ได้เลยค่ะ ติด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  ติด ได้แล้วค่ะ จ่ายตังค์ด้วยครับ ไหนควักตังค์เร็ว ขอบคุณค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
ต่อยาแป๊บนึงครับแล้วก่อนนะครับ ยาเบิดแล้วครับเชิญเลยครับ รับไปดีอะไรดีครับ
เอาปาปริก้า1อันค่ะ ใส่ตะกร้าให้ก่อนเร็ว
ไม่เอาสายแล้วค่ะ
อ้าว ปิดร้านแล้วเหรอ
ปิดได้แล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้เราคุณด้วยครับกดกูกาบ๊ายบาย เอาเก็บเหนื่อย เหนื่อย
อะไรนะ
เหนื่อย
เก็บร้านแล้วเหนื่อยเหรอ
เหนื่อย